กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่สามแล้ว ที่พวกเราจะนำเสนอเนื้อหาที่ควรมีในเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ ผลิตภัณฑ์และบริการของเรา จะเป็นในรูปแบบไหน และก็เป็นรูปแบบการออกแบบหน้าเว็บไซต์ของเรา จะทำอย่างไรให้มีความโดดเด่น ให้มีความน่าสนใจ เรามาดูกันเลยนะครับ เนื้อหาที่ควรมีในเว็บไซต์ หนึ่ง ควรจะประกอบด้วยข้อมูลที่เกี่ยวกับบริษัท องค์กร ร้านค้า หรือผู้จัดทำ ภาษาอังกฤษว่า about us ซึ่งคือข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของเว็บไซต์ เพื่อบอกให้ผู้ชมรู้ว่าเป็นใครมาจากไหน และต้องการนำเสนออะไร เช่นวัตถุประสงค์ของเว็บไซต์ ประวัติความเป็นมา สถานที่ตั้งเลขทะเบียนพาณิชย์ เป็นต้น เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าร้านค้าของเรามีตัวตนอยู่จริง สอง รายละเอียดผลิตภัณฑ์หรือบริการ Product Service Information คือข้อมูลหลักที่เรานำเสนอ ซึ่งหากเป็นเว็บไซต์ทางธุรกิจ ผู้ชมจำเป็นต้องรู้รายละเอียดของผลิตภัณฑ์หรือบริการ รวมทั้งอาจมีการเปรียบเทียบราคา เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อ แต่หากเป็นข้อมูลต่างๆ ที่อยู่บนเว็บไซต์ที่ประกอบด้วยรูปภาพ ข้อความมัลติมีเดีย ลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่น ก็ควรจะมีข้อมูลที่อ้างอิงเพิ่มเติม ให้กับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมดูในเว็บไซต์ของเรา สาม ข่าวสาร New Press Release อาจจะเป็นข่าวสารที่ต้องการส่งถึงบุคคลทั่วไป หรือสมาชิก เพื่อให้รับรู้ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับบริษัทหรือเว็บไซต์ของเรา เช่นการเปิดตัวสินค้าใหม่ โปรโมชั่น หรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นอีเวนท์ที่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าสนใจในผลิตภัณฑ์สินค้าของเราในตัวนั้นๆ สี่ คำถามคำตอบ Frequency Asked Question มีความจำเป็นเพราะผู้ชมบางส่วนอาจไม่เข้าใจข้อมูล หรือมีปัญหาต้องการสอบถาม ต้องการติดต่อ หรือช่องทางอื่นๆ แม้ว่าจะทำได้แต่ก็เสียเวลา ดังนั้นเราควรคาดการณ์หรือรวบรวมคำถามที่เคยตอบไปแล้ว มีคนเคยสงสัย มีคนเคยโทรสอบถามอะไรต่างๆ ทำเป็น Help เป็นข้อมูลช่วยเหลือไว้ตอบคำถามให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ซึ่งส่วนมากคำถามต่างๆ ก็จะเป็นคำถามที่ซ้ำๆเดิมๆ เป็นเรื่องที่จัดกลุ่มคล้ายๆกันไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก และ ห้า ข้อมูลในการติดต่อ Contact Information เพื่อให้ผู้เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ที่เกิดข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับเราได้ จึงควรระบุอีเมล address ที่อยู่ บริษัท ร้านค้า เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ Facebook โซเชียลมีเดีย หรือช่องทางอื่นใดที่สามารถติดต่อ ระหว่างตัวเราบริษัทของเรากับลูกค้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการออกแบบหน้าเว็บของเราอย่างไรให้มีความน่าสนใจให้โดดเด่นดูดี หนึ่ง เราควรจะออกแบบเว็บไซต์ให้เรียบง่ายและเป็นระเบียบ เพื่อเว็บเพจของเราที่สร้างขึ้นนี่ให้มีความน่าเชื่อถือการวางตำแหน่งต่างๆ ควรจะมีเป็นระบบระเบียบช่วยให้ผู้ชมหาข้อมูลได้อย่างง่ายและรวดเร็ว แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน มองเห็นเรียบง่ายและก็ความน่าเชื่อถือจะมาพร้อมๆกัน สอง การจัดสัดส่วนระหว่างข้อความและภาพกราฟิกให้พอดี ก็คือการวางเนื้อหาข้อความที่ไม่ได้เน้นไปด้านใดด้านหนึ่ง อย่างเช่นมีแต่รูปภาพไม่มีข้อความเนื้อหารายละเอียดใดเลย ก็ไม่เหมาะสม ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องวางสัดส่วนทั้งภาพมัลติมีเดีย และก็ข้อความที่เป็นเนื้อหาสาระ และก็ข้อมูลลักษณะจำเพาะให้มันชัดเจนให้เห็น สาม การให้ความสำคัญกับส่วนบนของหน้าเว็บเพจ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่า ผู้ลูกค้าต่างๆมีความสนใจในตรงจุดไหน ตำแหน่ง ลำดับสีขนาดองค์ประกอบภายในเว็บเนี่ยต้องเรียงลำดับให้ชัดเจน สิ่งไหนที่มีความน่าสนใจเราก็ต้องเรียงลำดับไว้ตั้งแต่ท็อปส่วนบนสุด ให้ลูกค้าให้ผู้ที่สนใจได้เห็น อาจจะมีภาพเคลื่อนไหว ภาพที่มีสีโดดเด่นไว้ข้างบนเพื่อเรียกร้องเพื่อให้เห็น ดึงดูดลูกค้าให้อยู่ในเว็บไซต์ของเราได้นาน ผลิตภัณฑ์ไหนที่มีโปรโมชั่น หรือว่าต้องการให้เขาได้สนใจ ควรจะทำให้โดดเด่นแล้วก็วางไว้เรียงลำดับจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง สี่ ว่าไปแล้วเมื่อกี้การเรียงลำดับควรเรียงลำดับในสิ่งที่สำคัญที่สุดไว้บนสุดแล้วก็เรียงลำดับไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงข้างล่าง ห้า การเลือกใช้สีอย่างเหมาะสม สีสันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของเว็บเพจ เพราะว่าถ้าหากมีแต่สีเดียว สีดำหรือสีขาวล้วนเลยนี่ ก็จะไม่มีความโดดเด่นที่ผู้ใช้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วเกิดความสนใจ การวางองค์ประกอบกับสีสันนี้มักจะมาร่วมกัน แต่ถ้าอยากให้เกิดความน่าเชื่อถือ สีไม่ควรจะฉีดฉูดฉีดฉูดฉาดมากจนเกินไป ก็ควรจะมีสีดำกับสีขาวพลางๆ แล้วก็มีแซมมาบ้างเล็กน้อย ดูลักษณะการออกแบบสี ถ้าเป็นสีส้ม โทนสีส้มเว็บไซต์นี้จะให้ความรู้สึกอบอุ่นสดใส การมีสติปัญญาความทะเยอทะยาน ส่วนสีแดงก็จะให้ความรู้สึก เร้าใจตื่นเต้นท้าทายและตื่นตัว ถ้าหากเป็นสีชมพูก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นอ่อนโยน นุ่มนวลอ่อนหวาน ความรัก แต่ถ้าหากเป็นโทนสีเหลืองก็จะให้ความรู้สึกแจ่มใส สดใส อบอุ่น ร่าเริง หากเป็นสีเขียวก็จะให้ความรู้สึกร่มเย็น ผ่อนคลาย สบายตา สบายใจ ปลอดภัย สีน้ำเงินก็จะให้ความรู้สึกสุขุม เยือกเย็น หนักแน่น ความน่าเชื่อถือ ถ้าเป็นสีฟ้าก็ให้ความรู้สึก แบบสงบ เย็น ผ่อนคลาย สบายและปลอดภัย ส่วนสีม่วงก็ให้ความรู้สึก ที่ว่าน่าติดตาม เร้นลับ น่าค้นหา มีเสน่ห์ สีขาวก็เป็นสี ตัวแทนแห่งความบริสุทธิ์สดใส เบาบาง อ่อนโยน หากเป็นสีทองก็ให้ความรู้สึกหรูหรา มีราคาสง่า ทั้งนี้ทั้งนั้น ใน ในรูปแบบ ใน การ วางเว็บไซต์ที่ ให้มีความโดดเด่นนี้ ก็คงจะมองถึงองค์ประกอบการออกแบบขนาดของเว็บเพจให้พอดีกับหน้าจอ ซึ่งเราควรจะทำให้มันเรียบง่ายสบายตา device แต่ละ device ที่เรามองไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือว่าแท็บเล็ต mobile ก็สามารถดูได้ไม่แตกต่างกัน หรือว่าสามารถดูได้ ตามความเหมาะสม device ตัวไหน ถ้าเราเลื่อนเข้าไป ถ้าอย่างในมือถือ ก็เปิดดูได้ไม่เทอะทะไม่ เบียดเสียดเนื้อหาจนเกินไป ดูในแท็บเล็ตก็สามารถดูได้ย่อส่วนข้อความที่มันเกินก็ซ่อนลงไปให้เห็นเฉพาะส่วนที่จะควรเห็น ถ้าจะเต็มรูปแบบก็ดูในรูปแบบของ โน้ตบุ๊ก พี ซี อ่า มันจะเป็นรูปแบบที่ support multi browser หมายความว่าเราดูได้ในรูปแบบเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็นแสดงผลใน device ใดก็ตามเบราว์เซอร์จะมีความแตกต่างกันไป อย่างที่แนะนำมามาตั้งแต่เบื้องต้นเบราว์เซอร์ก็อาทิเช่น Microsoft Edge Chrome Safari Opera Firefox นั่นคือประมาณนั้น นะครับ จบการนำเสนอคลิปที่ สาม เบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ครับ